สวัสดีครับมาอยู่ช่องบองจิ๊
สวัสดีค่ะ
คนสุรินทร์ครับบรรยากาศ
ตอนนี้หลบก่อนค่ะ
กระท่อม ครับผม แล้วก็อยู่กับแม่ครับผม แม่คือคนที่ เป็นผู้คุมทุกอย่างครับ <laughs> คุมหญ้าคุมนั่นคุมนี่
เจียมมันบอกว่าเป็น
ครับวันนี้อ่ามาตำส้มตำเนาะแบบบ้านๆครับ
ปลาร้าเค็ม
เดี๋ยวให้ดูไกลๆครับ อ่า จัดแบบ ไม่ต้องไม่ตีรีตองครับ จัดแบบสดๆเลยมันโตเลยครับ ใส่พริกแห้งเนาะเพราะว่า
ค่ะ
พริกแห้งอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันจะหอมกว่าไม่ใช่มันหอมอ่ะมันจวดจ้าดกว่า รสชาติ
มีคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่เห็นไปทำเล็บเลยในคอมเมนต์
ช่วงนี้เป็นแม่บ้านครับ ทำเล็บแล้วมันลำบากครับผม
อยู่ ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ <laughs> ทำนู่นทำนี่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวค่อยไปทำแล้วค่ะ เป็นคนที่ชอบทำอยู่แล้ว นี่ก็ตำส้มตำอยู่ค่ะตำใส่ผักขะแยงค่ะ
ใครอยู่ใครบ้านใกล้เรือนเคียงก็แวะมา
เชิญนะคะ
แวะมาเล่นทักทายกันได้นะครับ
จีไม่กัดค่ะ
ไม่กัดส้มตำมาชิมฟรีครับผม
มาชิมส้มตำจี
อืม ชิมฟรีนะครับ
เมื่อวานเราไปเอาบุญมาแล้วป๊าป๊าใช่ปะ
พร้อม ใช่เอาบุญมาแล้วได้บาป <laughs>
เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อคะหลังจากบุญเสร็จ
ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าตรงไหนที่มันเป็นอ่าสายบุญสายบุญดีกว่าครับอาจจะเป็นคำชะโนดอย่างเงี้ยเนาะ เป็นพวกคำชะโนดเป็นพวกอ่า เดี๋ยวดูอีกทีครับ
เนี่ยเราใส่ไว้แล้วแก้วนะ
มาดูอีกที
ยัง
นี่เออ
อุ้ยมะนาวมาจากสวน
นี่มันเอาสดๆโอ้ดูน้ำ
มะละกอก็มาจากสวน
ลูกเดียวก็พอเนาะนี่น้ำเยอะเนี่ยเดี๋ยวเปรี้ยว
โอ้น่าจะยำเนาะ
น้ำใหญ่
ยำมะนาวใส่ปลาร้า
ๆสีสัน เป็นแนวบาร์บี้กันครับ ครับเครื่องเคียง มะกงมะกอกนี้จัดสวนหมดเลยครับผมไม่ได้ซื้อสักอย่างครับซื้อแค่อย่างเดียวครับ
พริก
ขาดไม่ได้ครับ น้ำปลานิดนึงครับผม เพิ่มความเค็ม ต้องใส่เยอะหน่อยนะเพราะว่า
โอ อาร์
มันมีอีกนิดนึงครับ อีกเดี๋ยวนี้เองส้มตำหลายกว่าครั้งนะ โอ้มีน้อยมาแซ่บแน่
เดี๋ยวที่จะใส่อันนี้นิดหนึ่งนะคะ
อืมปกติก็จะไม่ค่อย ถ้าเป็นแบบบ้านๆเขาจะไม่ใส่กันเนาะ
ค่ะแต่
แต่เราใส่ใส่เพื่อความนัวนัวหวานนิดนึงครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นปลาร้ายี่ห้อใหม่
ลองลองไปเรื่อยๆนะยี่ห้อไหนอร่อยไม่อร่อยแต่รสชาติก็เหลี่ยมๆกันไม่เยอะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเขย่าก่อน
เข้มข้นอยู่นะครับ
อืมหอม
หอมอยู่นะ ยี่ห้อนี้ดารา โฆษณา
ดีกรัด <laughs>
อืม ไหนตักขึ้นมาให้ดูหน่อย
อืม
ตักขึ้นมาให้ดู เออ
ป๊าป๊าชิม
นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวละพอละโอเคทีนี้
ใส่มะละกอค่ะ
เอาหมดเลยวะ
ค่ะ หลายคน
ยกถาดเลย อืมแค่นั้นพอละที่เหลือก็
ใส่ผักขะแยง
พบรักที่ดอกผักขะแยง
พบรักที่ดอกผัก
ผมถามว่าทำไมถึงใส่ผักขะแยงอันนี้บ้านๆครับผมบ้านๆมันใส่ผักขะแยงแล้วมันจะ
ตำส้มตำใส่ผักขะแยง
มันจะหอมขึ้นครับลองลองดูได้ครับถ้าใครมีผักขะแยงลองดู
นี่ห้าบาทค่ะซื้อมายังไม่ได้ไปเก็บเอง เดี๋ยวจะไปขโมยแถวทุ่งนาแถวนี้แหละ
อืมผักขะแยงทุ่งนา ทุกวันนี้ก็หายากเลยทำทุ่งนาเขาฉีดยาอะไรตัดยงตัดหญ้า
รับรองไม่ผิดสำแรงค่ะ
เอ้าก็ใส่อะไรแท้ผัก เป็นคนรักสุขภาพอ่ะ
อืม อยู่นู่นเขาตำใส่ใบกระเทียม
มานี่จั่วละ บรรยากาศจะเข้าสู่หน้าหนาวลมมาก็ ฟินดีครับผม
โอ้ เยอะนะคะเนี่ย
โอ้สั่นสั่นสั่นโต๊ะสั่น อืมโอเคสีสีสันพันนะ รสชาติก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าใครชอบแบบไหนยังไง
ส้มตำกินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ ยั่วพอแล้วค่ะอย่ายั่วนานเดี๋ยวเส้นมันช้ำ ตำได้ตำให้มีน้ำเยอะนะเนี่ย
อืมเดี๋ยวน้ำกรอกอยู่ นะ
ชิมก่อนนิดนึง ปกติจิ๊บไม่ชิม อืม แม่
อืม
แม่ชิม
<laughs> แม่จะกินนั่น
หอมผักขะแยงมากแม่ เนาะ
อืม
หอมผักขะแยง
สามีละ ใส่ถาดเดิมเลยละ รสจานเนี่ย
อืม
มีปลาทอดด้วยนะครับ
ผู้จัดการทอดอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชมว่าผู้จัดการสวยขึ้น
อันนี้ไก่บ้านต้มนะครับผม
นางลดหุ่นอยู่
ต้มตุ๋นนะ นี่ครับ
สุดยอดค่ะ
เดี๋ยวไปสวยกันครับผมสวย นี่ก็ปลาปลาทอดปลาบ้านๆทอดครับผมพวกปลาเข็งปลาอะไรปลานาครับผมทอดกรอบๆแซ่บครับผม
อืม
กินกับส้มตำอร่อยครับ ปลาทอด นี่ แค่นี้ก็ฟินนะครับผมนี่ ต้มไก่บ้าน ใส่เลือดด้วยนะครับเลือดสดๆเลือดออกดำๆแซ่บๆครับผม แล้วก็ ปลานาครับปลาเข็งพวกปลาเข็งปลา นิลปลาข่อนเล็ก ครับผมแล้วก็ ตำของเราครับไหนข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียวใหม่ครับผมโอ้ยดูสีสันข้าวเหนียว ไม่ธรรมดา ไปทานนะครับ ไหนบองจิ๊ลองซวยสักคำไหมซวยโชว์หน่อย อ่า สักคำครับ
โอ้ยสวยเชออะไร
สักคำจะได้ปิดคลิป
ให้แม่สวยโชว์นั่นแหละป๊าป๊าที่ออกคลิปบ่อยแล้ว สวัสดีค่ะ มาเราจะมาสวยกัน
สวยสวย
ใส่ผักขะแยงหาผักขะแยงก่อน อืม
อืม ตามด้วยปลาด้วยปลาปลา ปลา ปลาปลาปลา
รอบ
กรอบอร่อย ตัวไหนก็ได้เออ
กินเหมือนไอ้นั่นเลย
ไหนก็มันอยู่บ้านๆนะไทยบ้านนะ อืม นุ่มนิ่มอร่อย
อืม กรอบ
อืม
เดี๋ยวให้แม่เบียร์บ้าง อืม
อ่ามามามา
แม่เบียร์
ไหนๆก็โยนให้กันละ
เอาแม่เบียร์
<laughs>
แม่เบียร์ชิม
ชิมดูสักคำหนึ่ง
นะโอ้ยเอาหมูมาหั่นลาย ปลากรอบอืมปลานัว อ๋อ
<laughs>
เอาปลาปลาบ้าง
อืม เป็ดจุดจัดทีนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับกับบรรยากาศ
เนื้อ
ตอนรับเข้าสู่ฤดูหนาวครับ
ผัก
นี่ครับ
ต้นหอม
บรรยากาศ
ถ้ามีใบกระเทียมจะอร่อยนะ
เนาะ นั่งกินก็
ผักกุ้ยช่ายอ่ะ
มีความ
กินทั้งหัวเลย
มีความอบอุ่นครับผมตามสไตล์เนาะบ้านๆ ครับผม
อืมถ้าอย่างนี้จะกินนะกรอบอย่างเงี้ย
นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศเนาะที่ สามารถ
อืม
หายากนิดนึงนะครับถ้าไม่ใช่แถวต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าพื้นที่ ต้องสงบเงียบด้วยครับแล้วก็มีลมเย็นๆกลิ่นอายแบบบ้านๆเนาะมันถึงจะ
อืมไม่ใช่
จวดจ้านมีความสุขครับผม
นี่แหละพันธุ์ที่เขาทำขาย
ทีนี้ก็ประมาณนี้ครับ ครับผมทำข้าวกินไปเรื่อยๆเนาะครับผม ทีนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะช่วงนี้คลิปอาจจะไม่ค่อยได้ลงครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะอ่าว่างๆเดี๋ยวจะพัฒนาคลิปแล้วก็ อ่าจะทำอ่าคอนเทนต์ แบบแนวใหม่ๆให้ดูครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ